แล้วก็ถึง เวลาแล้วนะครับตอนนี้พี่ออสกำลังโดนอะไรไม่รู้น้ำลึก200 เมตร เป็นไงพี่ยังอยู่ไหม โอ้โหดู action คัดโอ้โหดึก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 ใหญ่เลยเป็นไง
อะไรเนี่ยลมพัดอะไร
โอ้โห อันนี้จิกใช่ไหมครับพี่ โอ้โหเป็นไง ดูนะครับติดตามชมดูนะครับ โอ้โหดูโหบิดโหดบิดโหด
เห็นพี่ออสที่โดนไม่โดนนึกถึงเฮียเสกอีกแล้วอ่ะ
ยังไงนะพี่ต้น นึกถึงเฮียเสงใช่ไหม
ก็ ไม่คิดถึงเฮียเสงเลยอ่ะแล้วพวกจิ๊กวันนี้มางวดนี้มากันเยอะหลายคนนะ
เฮียเสงไม่ได้มา โอ้โห วันนั้นก็มืออะไรนะแขนไม่หลุด ไม่หยุดจิก
แขนไม่หลุด อย่าหยุดจิ๊ก
นะครับ
ขนาดเมาอ้วกพุ่งแล้วยังลุกขึ้นมาจิ๊กต่อได้อะเอาเขานะ
ยังลงมาจิกต่อได้อะเอาดิ
เมาเรือ
เขาไม่ธรรมดา
เมา อ้วกอ้วก
เรียกปุ๊บมาปั๊บ ร้อยอะครับพี่
อยากเป็นร้อย
เรียกเป็นร้อย นี่ก็ผ่านไปประมาณ เกือบ2 นาทีแล้วนะครับ
สองตัว นะ
คุณไปเรียกสองบัวไปขึ้นนอก
<laughs>
โอ้โห นี่ผมตัวสัก5 โลนะโอ้โหได้ปั๊บ
นานไหม
โอ้พี่ระหว่างจะลงถึงเนื้อ
นานนะมันนานอยู่แล้ว
ว่า
แต่มันก็
นี่แต่นี่ว่าจะลงถึง ไม่ว่าจะขึ้นอีก
มันก็สูงสุดแล้วอะ โดนแล้วนะ ตัดก่อน
ยังเราต้องยาวๆรันเลย ต้องสำหรับคนที่ จิตใจเข้มแข็งเท่านั้นแข็งแรงอย่างเดียวไม่พอนะครับจิกเนี่ยผมบอกเลย แข็งแรงนี่ ก็มีท้อกันบ้างอะ แต่ต้องคนนี้นะครับทริปนี้ต้องพี่ออสคนเดียวเลยเมื่อวานนี้ ตัวละ3 โลกว่า3 ตัว รวดเดียว เขาเรียกอะไรนะผีทองกล้วยเหรอหรืออะไรนะ
ผีทองกล้วย
คนเดียว3 ตัวไม้เดียวอะ ไม่ใช่เล็กๆนะตัว3 โลกว่าคิดดู
ปั่นว่างแท็กไปเลย จิ๊บ
นี่ครับเป็นไงครับพี่เหลือเยอะไหม
เยอะ
พี่กินตัวพี่กินตัวนะ
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรเราขึ้นพอดีแล้ว หาลอกไฟฟ้าขึ้น
มา ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ไม่ใช่ใกล้ขึ้นนะใกล้หมด สุดยอดจริงๆ โอ้ยผมเห็นลำไรอยู่ข้างล่างแล้ว ขาวๆอ่ะผมเห็นอ่ะ
ไหนพี่อ๋อดู ไอเหลืองไอเหลือง
นี่ครับมาแล้วครับ มาแล้ว กองกาแตกมันเลยปุ้ง สุดยอด เน็บ <laughs> ยอดเป็นไงบ้างครับขอ3 คำ
สบายสบาย
นี่